สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับในเรื่องของฟุตบอลนะครับเข้าไปตามช่องทาง TikTok เลยนะครับอยู่หน้าช่องแล้วนะครับคืนนี้นะครับผมจะพาไปที่ฟุตบอลลีกวันของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมของหัวตาราง top six เลยนะครับคือพอร์ทสมัธเจ้าบ้านกับแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับพอร์ทสมัธนั้นเจ้าบ้านนั้นอยู่อันดับที่5นะครับแข่งไป 16 นัดมี 28 แต้มนะครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้นั้นแข่งไป 17 นัดมี 28 แต้มเท่ากันเลยครับผมแต่ว่าดาร์บี้นั้นอยู่อันดับที่ 6 ด้วยความต่างของผลประตูได้เสียนะครับคู่นี้โอ้โห เบียดกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเบียดกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอันดับคะแนนอันดับตารางหรือกระทั่ง head to head ที่เคยเจอกันมานะครับส่วนตัวผมนั้นนะคิดว่านะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นั้นเพิ่งลงแข่งมาถี่มากช่วงนี้นะครับทั้งคาราบาวครับที่แพ้ให้กับลูกโทษให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วก็เพิ่งจะแข่งFA ครับนะครับ ชนะทอคีมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับด้วยความสดเนี่ยผมยังเชียร์ทางพอร์ทสมัธเจ้าบ้านนะครับซึ่งเป็นเจ้าบ้านอาศัยเสียงเชียร์นะครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะหักแกะเขาเหล็กไปได้นะครับคู่นี้นะครับผมชี้ไปที่พอร์ทสมัธนะครับทีมอันดับที่ 5 ของลีกวันนะครับจะเอาชนะเจ้าแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับทีมอันดับที่ 6 ของลีกวันไปได้ครับผม